พามาชมนะคะบรรยากาศการจัดส่งต้นไม้นะคะ วันนี้เราก็จะส่งต้นไม้ลูกค้านะคะ ไปหลายจังหวัดเลยนะคะ จัดส่งนะคะแบบรถกระบะรั้วนะคะ รถคิวกระบะรั้วนะคะ6ล้อไป1คันนะคะตะกี้รถใส่ไปแล้วทีนี้มันใส่ไม่หมดนะคะ เราก็เลยใช้แบบรถกระบะรั้วนะคะ เสริมเข้าไปอีก1คันนะคะ คันนี้นะคะก็จะไปที่ เพชรบุรีนะคะ ไปเพชรบุรีราชบุรีนะคะ แล้วก็ ไปถึงกรุงเทพนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ รถ6ล้อตอนนี้เราวิ่งไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อีกคันหนึ่งก็จะไปที่จุดปลายทางปทุมธานี ปทุมธานีนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ออเดอร์ต้นไม้เอาไว้นะคะ ก็รอรับนะคะ รอรับ น้องโต น้องโต ลูกค้ารอรับนะคะ ตั้งแต่เพชรบุรีนะคะ ตั้งแต่เพชรบุรี ออเดอร์ของใครกันบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินแจ้งให้ทางไลน์นะคะ ของใครบ้างที่ได้สั่งเอาไว้นะคะ วันนี้เดี๋ยวรถก็จะโทรเข้าไปหาก่อนนะคะ ลูกค้าที่ออเดอร์เอาไว้รอรับโทรศัพท์ทางร้านด้วยนะคะ เดี๋ยวคนขับรถ เขาจะโทรหาลูกค้าก่อนนะคะ โทรหาลูกค้า ก่อนถึงนะคะ ลูกค้าจะได้เตรียมรับต้นไม้นะคะ วันนี้ก็ออกไป3คันนะคะ6ล้อ1คัน กระบะรั้ว2คันนะคะ ของใครบ้างก็ เดี๋ยวลูกค้าเช็คต้นไม้ตามบิลนะคะ เราก็จะเขียนไปในบิลทั้งหมดเลย ของใครมีอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าท่านไหนมีอะไรบ้าง เช็คต้นไม้ตอนรับของด้วยนะคะ บริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ ชุดนี้ก็จะไปหลายจังหวัดนะคะ ไปตั้งแต่ ชุมพรนะคะ ชุมพร เพชรบุรีนะคะ ราชบุรีนะคะ ไปที่ นนทบุรี แล้วก็ อยุธยานะคะ ปทุมธานี แล้วก็สิงห์บุรีนะคะ 6ล้อตอนนี้รถเต็มเที่ยวนะคะ รถเต็มเที่ยว ก็จะใช้กระบะรั้วอีกคันหนึ่งนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดส่งแบบส่งกล่องเคอรี่นะคะ6ล้อ10ล้อ10ล้อพ่วงนะคะรถกระบะรั้วแบบนี้นะคะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ต้องการมาคัดหน้าร้านนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ของเรานะคะ มีหลายไซส์มีหลายราคา มีหลายสายพันธุ์นะคะ ลูกค้า add ไลน์เข้ามา ขอ location จากทางร้านได้น้องแอดมินก็จะส่ง location ให้นะคะ ไม้ของเรามีเยอะแยะมากมายนะคะ มีหลายไซส์ มีหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกนะคะ สนใจก็แวะมาชมกันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะส่งนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่ ไว้วางใจร้านเกษตรยุคใหม่ของเรานะคะ ขอบพระคุณที่ เข้ามาเป็นลูกค้าตลอดเลยนะคะ ขอลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่สั่งตลอดสั่งกันได้รับผลผลิตออกลูกเยอะแยะแล้วตอนนี้นะคะก็ขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าที่ให้ทางร้านของเรารับใช้มาตลอดเลยนะคะ แจ้งกันเหมือนเดิมนะคะ สินค้าทุกอย่างนะคะ เราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ บริการจะส่งทุกวันร้านเปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็เปิดนะคะ ต้องการไซส์ไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ